ตอนแรกอะที่ผมทักมาหาอาเนี่ย หลายปีก่อนที่ผมบอกว่าคุณอาครับ ผมขออนุญาตทำรถแบบคันเขียวหน่อย ตอนนั้นคุณอารู้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้จะพูดไงอะครับว่า คุณคิดอะไรของคุณ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับ กับ กับรถคันนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหม
ครับ
หรือว่ารู้สึกยังไงกับผม แต่ผมก็ ก็ต้องรอดูไปเรื่อย ๆ จนกระทั่งคุณค่อย ๆ ทำมาเรื่อย ๆ จน จนผมเข้าใจว่า อืม คนประเภทอย่างคุณนี่ยังมีในโลกอีกนะ ว่ามีความตั้งใจที่อยากจะทำมันแบบอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วผมก็
เออ
คือผมเป็นคนในยุคนั้น ผมผ่านตรงนั้นมา และนี่คือรถผม ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าคนที่มองเห็นรถผมแล้วรู้สึกประทับใจเหมือนที่ผมเป็นเนี่ย มันจะมีเหรอวะ ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับตัวผมเหมือนกัน ก็ขอบคุณไว้ ณ ตรงนี้ด้วยครับว่า
ครับครับ
อุตส่าห์เลือกจะทำรถผม ยังไงก็ตามผมมองเห็นวันนี้แล้วเนี่ย คุณตั้งใจเต็มใจที่จะทำมันด้วยความมุมานะอุตสาหะที่สุดแล้ว แล้วมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมพูดกับเขาเสมอว่า รถแข่งกับรถบ้านมันไม่เหมือนกันหรอก ผมอยากดูเหมือนกันว่าคุณจินตนาการ จินตนาการของมันออกมาเป็นยังไงมั่ง ซึ่งวันนี้ที่เห็นรถแล้วเนี่ย ผมแทบไม่เชื่อเหมือนกันว่าคุณผ่านมันไปได้แบบสำเร็จมาก ๆ ไม่น่าเชื่อ มองแล้วมันแบบ เฮ้ย มันรถเรานะเว้ย มันไม่ใช่รถใคร
ใช่
มันรถเรานะเว้ย
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อะครับ
ใช่ผมตั้งใจว่าผมต้องทำรถคนไทยครับจริงๆอยากพูดต่อหน้าคุณอานะผมพูดแล้วผมจะร้องไห้นะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าอยากให้รู้ว่าเอ้ยมันมีคนนึงนะที่แบบเราชื่นชอบคนคนนี้มากๆแล้วเราก็อยากเก็บความทรงจำไว้ว่าเอ้ยอย่างน้อยมันมีรถอีกคันนึงนะผมอยากอยากทำมันขึ้นมาเป็นรถคนไทยครับก็เลยตั้งใจจะทำเรื่องนี้จริงๆ
ดีใจครับ
ตั้งตั้งใจตั้งใจมากๆ
ครับ ที่คุณตั้งใจทำออกมาแล้วสำเร็จด้วย
ฝากกดติดตามรายการ BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW นะ พิมพ์คำว่า BIMMERGUYS ตามนี้เลยนะครับ